ดวงจิตก็ยังฝังใจ พอชาติต่อไปให้ได้คู่เธอ ยังยึดมั่นเสมอ หากเธอบ่เสื่อมคลาย
ถ้าเตรียมสตาร์ทนะคะ หลังจากนี้ขึ้นลงอีกประมาณเจ็ดกิโลค่ะ สตาร์ทออกตัวแรงมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเมื่อถึงเส้นชัยจะเป็นยังไง ถ้ำนาคาอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตรค่ะ แค่เริ่มต้นก็สะดุดบันไดแล้วอะ
ไปให้ได้เคียงคู่ สายแน่นบุญบ่อยู่ยังบ่จอดหัวใจ แม่นอ้ายสิหักท้อฟ้ากาเปลี่ยนลิขิตสวรรค์บ่ได้ หอบหัก มาแสนไกลจากเมืองบาดาล ยังบ่ได้เคียงคู่
อนุโมทนาบุญด้วย
มันจะมี
โมทนาบุญ
ขอให้งานปังเด้อ
มันจะมีน้องฟิว
ไปให้ถึงไปให้ถึง
น้องฟิวกิติกรมันจะมี
ตอนเช้าอ่ะจะมันจะมีออร่าแปลกๆมันมันจะเปล่งวิบวับ
ใช่ใช่
เจ็ดโมง
เจริญก้าวหน้า
ขึ้นแต่เช้าใช่ไหมครับเติมกำลังใจให้กันแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
มาถ้ำนาคามาเจอแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ
เสียเงิน
เอฟ ซี ค่ะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
มาเจอแม่แม่นะคะ
แม่แม่ให้กำลังใจ
แม่แม่แข็งแรงมากเลยแม่แม่เดินป่าแข็งแรงมากเลย
เพราะว่าลูกขาขึ้นแม่ขาลงกันแล้ว
สุดยอดอ่ะ
อย่า มาครับส่งกำลังใจขาลงครับ
ขาลงยาย
ถ่ายรูปอยู่
อ๋อวิดีโอ
เดินเลยค่ะแม่
เอออ่ะอ่ะมาสร้อยลง
ขออธิษฐานต่อฟ้า คำสัญญา ยังคงมัน
ไหนนะเมื่อกี้ไปทำอะไรมานะ
เมื่อกี้เอ่อไปโดนคุณแม่หอมแก้มมา คุณแม่ตอนแรกเป็นลม แล้วก็ อยู่หายไปแล้วเดินแบบว่าตอนแรกเคียงๆกันมา แล้วอยู่ดีๆแม่ก็หายไปอยู่ไปไหนแล้วสักพักเขาเดินตามมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็ได้หอมแก้มพระเอกไปฟอดหนึ่งแล้วกอดไปทีนึง
อ่า แล้วตอนนี้แม่อยู่ไหนละ
มีแรงนำไปแล้ว ขึ้นไปถึงจุดแล้วมั้งครับตอนนี้นำไปแล้วได้พลังพลังพิเศษ
ยาดมชั้นดีเลยใช่ปะ
บอกได้พลังจากพระโอรส
เออยาดมชั้นดีเลย
ไปอืมอารมณ์ชั้นดีเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาไปถึงจุดไหนแล้ว คุณแม่เขาบอกเขาเป็นมเหสีจันทานี่เอ่อชัยเชษฐ์ องค์ชัยเชษฐ์
แม่บอกว่าแม่จะไปตามเก็บพระมเหสีอีกสิบสองคนที่เหลือข้างบนค่ะชัยเชษมีสิบสองคนไงคือแม่จะไปตามเก็บอีกสิบเอ็ดคนข้างบน
เออชัยเชษฐ์มีเมียสิบสองคน
แม่ได้ยาดมชั้นดีแม่ไปละค่ะ
ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ฮะ ผู้พิชิต ด้วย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 ถ้ำนาคา
ที่สบายเลยค่ะ
กำลังจะเข้าไปถ้ำนาคากันนะคะ ว่าไงครับ
ตามมาครับ
สองฝั่งข้างล่างจะเป็นลำตัวพ่อปู่แล้วนะคะ
ใช่นะครับนะ
จะเป็นลำตัวปู่พญานาค
นี่ครับดูนะครับนี่
อันนี้เป็นลำตัวพ่อปู่แล้วนะคะ
เป็นลำตัวแล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นลำตัวแล้วครับพี่ตาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่นี่
เราจะไม่สัมผัสพ่อปู่นะคะ เราจะไม่สัมผัสค่ะด้านหน้าจะเป็นขดลำตัวพ่อปู่นะคะค่ะ ค่ะด้านหน้าจะเป็นไฮไลท์ค่ะ จะเป็นโค้งลำตัวค่ะห้ามสัมผัสเลยค่ะ
นี่นะครับ
ไม่เป็นยังค่ะ
ตอนนี้เขามาเป็นอะไรเป็นส่วน
เป็นส่วนลำตัวพ่อปู
ส่วนลำตัวนะครับนี่ครั่บ ส่วนลำตัวนะครับห้ามสัมผัสเป็นแบบเก็บเก็บแบบนี้
ด้านหน้านะคะจะเป็นโค้งลำตัวเป็นขด้ลำตัวค่ะ
โอ
ไปค่ะ ต่อไปข้างหน้าก็คือจะเป็นขดลำตัวนะคะ
ดวงจิตก็ยังฝังใจ พอชาติต่อไปให้ได้คู่เธอ ยังยึดมั่นเสมอหากเธอบ่เสื่อมคลาย ฮู้ว่าในศาสตร์นี้ ฮัก เฮาเป็นไปบ่ได้ บ่อาจฝืนชะตาฟ้ากำหนดไว้ถูกกีดกันพรากฮักเขาสอง
ขึ้นมาแล้วรู้สึกยังไงคะ
ขึ้นมาแล้วครับรู้สึกว่า โล่งโปร่งสบายนะครับจากที่เราเหนื่อยมาเป็นพันๆเอ่อพันๆเมตรหรือกิโลไม่แน่ใจนะครับตอนนี้คือเป็นวิว
ดูดูว่าเรา
วิวด้านบนนะครับนี่ครับ
ดูว่าเราขึ้นกันมาขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห ดูสิ อันนี้คือไกด์
นี่คือน้องอุ๋งอิงของเรานะครับ ไกด์ที่น่ารักของเรานะครับ น้องอุ๋งอิงว่าไงครับ คุณพาเรามาที่จุดชมวิวใช่ไหม คุณให้เราถ่ายรูปตรงนี้ โอเคนะครับ น้องอุ๋งอิงบอกตรงนี้คือจุดชมวิว
สิหักท้อฟ้ากาเปลี่ยนลิขิตสวรรค์บ่ได้ หอบหัก มาแสนไกลจากเมืองบาดาล ยังบ่ได้เคียงคู่
เฮ้ยดังปังเฮ้ยดังปัง
ทำหน้าที่ไปก่อน
ขอบคุณครับ ดับเจ็ดสีไม่นี่เป็นแสง
ระหว่างทางเราเจอ เอฟ ซี นะคะ เราก็ จะได้อาศัยการถ่ายรูปของ เอฟ ซี ในการพักผ่อนนะคะ ใครว่าเข้าป่าจะไม่เจอแฟนคลับครับ แฟนคลับในเมืองไม่ต้องอิจฉานะคะ ให้แฟนคลับบนเขาถ่ายก่อน
ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ ไปต่อ
แต่ดวงจิตยังคงยังมั่นในฮักเสมอ ถ้าชาติหน้า มีจริงขอเคียงคู่กับเธอขอให้พบเจอ ได้ครองฮักกันจนวันตาย ขออธิษฐานต่อฟ้า คำสัญญา ยังคงมัน ดวงจิตก็ยังผูกพันฮักมันตลอดกาล บ่ว่าชาตินี้สิทรมานสำใด ขอชาติต่อไปให้ได้เคียงคู่ สายแน่นบุญบ่อยู่ยังบ่จอดหัวใจ แม่นอ้ายสิหักท้อฟ้ากาเปลี่ยนลิขิตสวรรค์บ่ได้ หอบหัก มาแสนไกลจากเมืองบาดาล ยังบ่ได้เคียงคู่ ลมหายใจ ของอายได้มอดดับลง แต่ดวงจิตยังคงยังมั่นในฮักเสมอ ถ้าชาติหน้า มีจริงขอเคียงคู่กับเธอขอให้พบเจอ ได้ครองฮักกันจนวันตาย ถ้าชาติหน้า มีจริงขอเคียงคู่กับเธอขอให้พบเจอ ได้ครองฮักกันจนวัน ตาย ขอให้พบเจอได้ครองฮักกันจน วันตาย
ลงกันแล้วเหรอคะ ลงกันแล้วเหรอ
ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ มันเป็น
ฮักเธอบ่เสื่อมคลาย ฮู้ว่าในศาสตร์นี้ ฮัก เฮาเป็นไปบ่ได้ บ่อาจฝืนชะตาฟ้ากำหนดไว้ถูกกีดกันพรากฮักเฮาสอง ขออธิษฐานต่อฟ้าคำสัญญา ยังคงมัน ดวงจิตก็ยังผูกพันฮักมันตลอดกาล บ่ว่าชาตินี้สิทรมานส่ำใด ขอชาติต่อไปให้ได้เคียงคู่ สายแน่นบุญบ่อยู่ยังบ่จอดหัวใจ แม่นอ้ายสิหักท้อฟ้ากาเปลี่ยนลิขิตสวรรค์บ่ได้ หอบหัก มาแสนไกลจากเมืองบาดาล ยังบ่ได้เคียงคู่ ลมหายใจ
ตอนลงนะตอนขึ้นว่าว่าชันแล้วแต่ตอนลงนะอยากทุกคนได้ดูกันนะครับว่า นะระดับการลงนะดู ดูดูมาดูกันครับตามมา
โยทุกคน คือจะบอกว่าชันแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเก้าสิบองศาเลยปะ
อืม หมุนนะ
เก้าสิบองศาเลยนะคะ
ไม่คือมองลงมามันชันมากแต่ว่าพอเดินแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยเห็น ถ้าเป็นขาขึ้นหอม
ขาขึ้นเราก็ขึ้นมาแล้วไม่ใช่เหรอแบบเนี้ย
น้ำหนักลงแล้ว มาลงมา
ส่งคนเข้าป่าครับ
บอกให้รีบถ่ายระวังหินร่วง
ขอให้รีบผ่านด้วยความระมัดระวังระวังหินร่วง
บ๊ายบายเขาอยู่นี่นะ
โอเค แล้วเจอกันนะ
เคด้วย นั่นไปไหน
ยางยางบันไดท้ายลูก
ย่างย่างบันไดใส่
เพื่อรูปนะคะยอมลงทุนทุกอย่างครับ
ค่ะขึ้นไปอีก
ขึ้นไปโลดสูงสูงพูนขึ้นไปอีกไปอีกไปอีก
ตรงกลางก็ได้นั่นแหละตรงกลางนั่นแหละ
ลิงน้อยผู้น่ารักกลับมาแล้วค่ะ
ส่งอาหารต่างหาก
ลิงน้อยผู้น่ารัก
เป็นไงคะ
คุ้มค่าการลงทุนไหม
คุ้มค่าครับ ย่างไปแล้วก็ย่างกลับ
ยังมันในฮักเสมอ ถ้าชาติหน้า มีจริงขอเคียงคู่กับเธอขอให้พบเจอ ได้ครองฮักกันจนวัน ตาย ถ้าชาติหน้า มีจริง ขอเคียงคู่กับเธอขอให้พบเจอ ได้ครองฮักกันจนวัน ตาย ขอให้พบเจอได้ครองฮักกันจน วันตาย